ก่อนจะมาชมคลิปฝากกดติดตามแฟนเพจและโครงการ เอ็กซ์ ทู ด้วยนะครับจะบอกข่าวสารหรือว่าใครอยากทำคลิปด้วยอะไรด้วยก็มาคอมเมนต์เลยนะครับมาส่งข้อความมาหาได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับจุ๊บๆโอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในโหมดหัวโตทุกคนคือโหมดอะไรวะผมไม่เคยเล่นเลยอายุจะแปดสิบแล้วไม่เคยเล่นเลยทุยผมโดดใช่ไหมโดดโดดโดดไหนวะเฮ้ยไปเขตเพาะปลูกละกัน
Okay.
โอเคเราจะมาลองเล่นโหมดหัวโตทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆจะได้สู่พันซับไวๆนะทุกคนนะแล้วก็ช่วยปั๊มวิวด้วยนะทุกคนนะขอร้องขอร้องโอเคเอาเฮ้ยเพื่อนมึงไม่ทันมึงล้มมึงทันจอดมึงตายห่าไปแล้วเหรอมันคือแล้วคนมันมีปืนให้เก็บไหมอ๋ออ๋อมันมีปืนให้เก็บโอเคคืออะไรยิงแล้วหัวจะโตใช่ไหมเคยดูคร่าวๆอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เออแต่เราไปอยู่กับเพื่อนดีกว่าทุกคนใครรู้แล้วก็คอมเมนต์บอกได้นะครับคืออะไรครับเนี่ยคืออะไรครับเนี่ยคืออะไรครับคืออะไรครับโอ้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 เพื่อนกูเป็นอะไรกันฮัลโหลโอ้เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนกูเป็นอะไรกันหมดแล้วครับเนี่ยมันยิงใครกันครับมันยิงใครกันครับผมอุ้ยใครยิงกระสุนปริศนาน่าจะเป็นในเพื่อนเอ้ยเอ๊ะทำไมมันเพิ่งกลางร่มมันตายแล้วเกิดใหม่นี่ว่ะเออใช่ไหมเออใช่สิเออคุยกับใครวะ
Okay. What? What the fuck?
เออทุกคนแปลกไปอยากหัวโตครับเพื่อนๆไหนคนนะครับนี่ไงคนดึงหัวไม่ติดโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งโหดแม่งดุแม่งดุแม่งดุโอ้โอ้เจพนมเจดีพนมแล้วก็เพื่อนกันเล่นเกมเดียวกันจะฆ่ากันทำไมล่ะครับมันอยู่บนหลังคาก็มีข้างล่างก็มีเอาไงดีครับเนี่ยกูงั้นทำใจแล้วกันวิ่งวิ่งดิครับอืมตุ๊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 อุ้ยมีคนเพิ่งลงทุกคนปั๊บ
Okay.
อุ้ย หัวมันโตทุกคน หัวมันโตหัวมันโต คืออะไรคืออะไร อุ้ยหัวหัวอุ้ยอุ้ยหัวกูโต ซูมซูมซูมออกซูมออกแอะ เออกูเกินไหนวะเนี่ย โอ้โหได้ เอ็ม แปด เมื่อกี้กำลังดีเลยอ่ะได้ปืนอะไรอ่ะปืนอะไรก็ไม่รู้ มาจริง ดูหัวผมนี่ โอ้หัวเบลเลอร์หัวเบลเลอร์แต่มันได้มันใหญ่ได้กว่านี้ทุกคนเดี๋ยว เราต้องค่อยๆเล่นค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆเป็น ตอนนี้ยัง ลาซะเลยลาซะเลยลาซะเลย ใครวะเฮ้ย ดึงหัวหน่อย ดึงหัวหน่อยเออแตกไปดึงหัวแตกไป มันคือใครมันคือใครดึงหัวแตกไป อู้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  ใจเย็นหัวหัวกูโคตรใหญ่ หัวใหญ่โคตรทุกคน มันมีนกนกนก นก นกตกนกตก เดี๋ยว เราควรทำไงดีทุกคนยาเยอะยาเยอะ ไอ้ไอ้หมอนี่ยาเยอะ โอเค โอเคหัวใหญ่ ดีนะหัวใหญ่ไม่ใช่อะไรอย่างอื่นไม่ใช่อย่างอื่นใหญ่ โอ้ยบัตรซบเอ้ย เอาปืนอะไรมาให้กูเนี่ย โอ้แตกไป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  โอ้ โยนไปห้าลูกเจ็ดลูกแปดลูกเก้าลูกสิบลูก สิบเอ็ดลูกโยนไปหมด มีอะไรโยนหมด อันนี้คือใครกูลาก่อนละกัน ขู่ทุกคน โอ้โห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  โอ้โหหัวบักเอฟแอะ เพื่อน กูตายก็ได้ปะ หัวโคตรใหญ่ทุกคน ใหญ่เหมือนผมเลย
What? What the fuck?
แขนแขน พูดไปเรื่อยเลยพวกมึงเนี่ย ลงมาแล้ว ตอนนี้ได้เป็น เอ็ม สี่ เหรอ เอ็ม สี่ เหรอจ๊ะ ดึงหัวนะจ๊ะดึงหัวติดดึงหัวติด ก็ต้องแตกเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ปืนอะไรปืนอะไรปืนอะไร อุ้ย โอ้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  โอ้กูแตกอีกแล้วเพิ่งเกิดแต่แท้ปะเธอ อย่าตายอย่ามาฆ่ากูเอ้ย ทุกคนละเกมเมื่อไหร่มันจะจบ คือเป็นงงเด้อ เป็นงงตะแทว่ะ ปั๊บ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 การคนยิงหัวปั๊บปั๊บเอาเฮ้ยเฮ้ยสากกระตุกกระตุก อุ้ยปุ๊บเจอคนเลยครับ ดึงหัว ดึงหัว ดึงหัวไม่ติดแต่ทุกคนบ้าบอ ไม่เวอร์เลย โอ้โหหัวมันบังทุกคนหัวแบบ มันบังจนมองไม่เห็นอีหยังเลย นี่หัวแตกไปดิมึงอะ มันก็หัวใหญ่เหมือนกันนี่ว่าตระกูลเดียวกันเพื่อนอ้าวชนะ คืออะไรครับเนี่ย โอเคทุกคนก็มาคร่าวๆนะมาเล่นในโหมดหัวโต ใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย